เยอุ้ยมัน <laughs> สวัสดีครับ ช่องเอกลำเพลินโชว์ครับ ตอนนี้เฮาได้พากันยุ่มยุ่มหัวส่ง
ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะ
เมื่อนี้กะฝนตกเนาะฝนตกแบบแห้ง และตอนนี้สนามของเราก็จื้นหมดแล้ว แต่ว่าหน้าเวทีของเราที่จะจัดแสดงพรุ่งนี้
เออเป็นหมดได้
จัดแสดงพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ไปไหนคะ
ตอนน้องมิวปิดแฟลชโทรศัพท์อยู่
ปิดแฟลชโทรศัพท์ อะไรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพ่อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนู ค่ะไว้ไม่ต้องเรียกพ่อ
อุ้ยเวทีสวยมาก ตอนนี้เราเราหันหันกล้องหันหลัง
เราอยากให้ใครเห็นเพราะว่าแบบมันมันเท่จริงเออ
ใช่ ตอนนี้เนี่ย
นู่นอะไร
พื้นพื้นตรงนี้จะกางเต็นท์แล้วก็จะเอาโต๊ะจีนมาวางนะ อุ้ยเป็นเป็นงานใหญ่ได้เหมียว
เรา ใช่แบบนู่นเลย
สำหรับไพ่พ่อในเขากลุ่มตอนนี้ตอนนี้กับเขาท่านอยู่บัตรราคาร้อย
ตอนนี้เข้าทัน
สามสิบแปดบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมโต๊ะจีนก็ยังว่างอยู่นะครับผม
ตอนนี้ว่างอยู่ค่ะเหลือนิดเดียว
น้องหมิวก็มีโต๊ะจีนด้วยขอบคุณพ่อฮักกทมเนาะแล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรเอ่ยเดี๋ยวปิดแฟลชก่อนค่อยพูด
ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก เอา
ปิดแฟลชก่อน
แล้วก็พ่อฮักกทมเซอร์ไพรส์เงินให้หนู
ไหนเอาให้ดูหน่อย
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณพ่อฮักกทมนะคะ
เราเราจะไปแลกแบงค์ร้อยมาทำอะไรดีไหม
อืม พี่ทำให้หนูทันไหม
พี่ทำให้ได้อยู่
ทันใช่ไหม
แต่ถ้าไม่ทันละ
<laughs> ได้
ว่า
เราไปนั่งช่วยกันทำก็ได้
พี่เคยไปกดทีละสี่ร้อย <laughs> จนถึงหนึ่งหมื่นอะ ตอนทำอะไรใช่
จริงไหม
แล้วไปยืนกดนานมากแล้วยุงก็กัดพี่เนี่ย
คือเขาให้โอนสูงสุดเท่าไหร่ทีละเท่าไหร่
เราจะทำอะไร ไม่ใช่หมายถึงว่ากดกดสี่ร้อยจะได้ใบร้อยไง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ เอ้า ฉันถ่ายหันหน้าใช่เจ้าของไหม ขอบคุณพ่อฮักกทมนะครับที่เอ็นดูน้องหมิวนะครับน้องน้องสาว น้องสาวสุดทองของลำเพลินโชว์ปีนี้อายุหน่อยสุด ฝากพ่อพ่อแม่แม่เบิ่งแย่งน้องในเด้อพอพ่อฮักกทมก็ใจดีกับน้องหลาย เป็นยังไงความรู้สึกโดนเซอร์ไพรส์
ตก ตกใจ
ยังนั่น
ตกใจจะร้องไห้ใช่ไหมพ่อการชัยมาแกล้งใช่ไหมพ่อการชัยว่าจังไหนว่าให้ฟังดู
ร้องร้องร้อง เขาบอกว่าไปเฮ็ดหยังผิดมา
ไปเฮ็ดหยังผิดมาว่าสัน
ว่าไปด่า เอฟ ซี
อ้าวจริงไหม
หนูก็เลยว่าจริงหนูเอาอะไรหมายหมายถึงอะไรห
เอาจริง <laughs> ไปด่า
มายถึงหมายถึงพ่อการหมายถึงพ่อการชัยถามเหรอ
เอฟ ซีนกก็เลยตอบจริงบ่ ใช่เพราะ
ใช่พ่อการชัยถามจริง
ถามว่า ไปด่า เอฟ ซี บอกเพิ่นว่าแล้วว่ายังไงบัดนี้
ใช่หนูก็เลยว่าไม่หนูมั่นใจว่าหนูบ่ได้ว่า
หนูบ่ได้ว่า
เพิ่นก็เลยว่าเอาเบิ่งหลักฐานบ่หนูก็เลยว่าเบิ่งเพิ่นก็เลยจกเงินขึ้นมา
เกือบแม่นไห้
หนูก็เลยตกไห้เลยล่ะ
เกือบแม่นไห้ไห้เลยล่ะ
ไห้
ไห้เลยล่ะ ดีใจกับน้องนะครับผมมื้ออื่นแก้มเฮามีโตนั่งเหรอเด้
โตเหรอ
นี่เด้นี่
มา
จะพาเด้
<laughs> เฮาสินั่งกับน้องหมิว
น้อง
ไปไปเดินเดินไปไปบ้านทางบ้านพ่ออำนวยเพราะว่าเรานี้
กลับเลยไม่ได้เหรอ
เป็นไง
เขาเสร็จแล้ว
วันนี้ซ้อมสิถามทั้งสองคนเลยซ้อมเพลงดนตรีวันใส่ดนตรีวันที่สองเป็นไงหมิว
มันมัน
มัน
เป็นยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
spoil หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ spoil เพลงแต่ spoil หน่อย
ดีค่ะ
โคตรมัวเลยค่ะ
ดีค่ะ
ใช่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมยังไม่ได้กินข้าวเลย
ดนตรีแบบ ดนตรีแบบมันสนุกมากนะครับผม
ไม่มีนะ
มิวเพิ่นขึ้นเพลงแรกตัวครับ สปอยนิดๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ซื้อนี่เขาเอิ้นว่าอย่างก่อน
สวัสดีค่ะ
ซ้อม อะไรสดกลุ่มปิด
ซ้อม ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็จะมีแมวล่าด้วย
แมวล่าตอนหนึ่งทุ่มเนาะแม่นบอก
มือแรกมีแมวล่า แมนประมาณนั้นแมวล่า
แมวล่าตอนหนึ่งทุ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ้ยมาดามของเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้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 ย
ซิ่งจัด
เขาบอกว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาทายน้องมิวให้เบิ่งดูดูแน่ว่าซั่นเมื่อใดสิเปิดซ่อง
คือเฮาไทย
เล่นน้ำกันทุกมือ
อันนี้คือเฮาไทยได้แล้วมันบอก
ไม่ได้ เพื่อถ่ายกล้องหลังติถ่ายบ่ได้
อาจจะยัง
ไม่ฉันเห็นพ่อนนท์ถ่าย
เอาแล้วก็ไปเช็คซ่องพ่อนนท์ดูสิ
คุณนนท์ก็อาจจะลืมเหมือนกัน
เอาเขาก็ยังไงเขาก็ต้องไล่สวัสดีเบิ้งด้วยแหละว่าเป็นยังไง
เออก็อย่าฝ่าวลงฉันบ่เกี่ยวเด้อฉันถ่ายกล้องหน้า
เอ๋อถ่ายกล้องนี้ก็ได้เอ้าประกาศถ่ายแล้วอ่ะ
มันบ่ทันล่ะ มันบ่ทันล่ะ
เอาใส่หนึ่งนาที
พี่พาหนูไปซื้อน้ำอะไร
อุ้ยแตงโมแตงโมสั่งค่ะแตงโมสั่งค่ะ
ไหน
พอแล้ว
แม่นบ่
อ๋อเหรออ๋อเหรอทำไมหนู
อุ้ยน้องแตงโมทาย
สวัสดีพี่แตง
ทายทาย ทายทาย น้องใหม่ แตงโมมาแล้ว นี่ สวัสดีครับน้องมามาจากไหนครับ
เออมากับครู
อุ้ยเห็นแต่ในวิทยุ โอ้โทรทัศน์
ดีใจแห้งพอตัวจริง
เอาน้องคือตกใจ
ใครมา ไหนใครมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไหนใครมา
อย่าง
เอ้ยน่ารักจัง
ไม่ไม่สนใจไม่สนใจตอนนี้สนใจแต่แตงโม
เอฟซี นะคะ
นี่ก็เป็น เอฟ ซี แตงโมถ้าลองให้แตงโมดีกว่าหนึ่งสองสามแตงโมแตงโมแตงโมโอ้ยคนละอัน
แตงมาแตงมาแตง ตลกอะ
เพลงนี้ ลองเพลงโพให้ฟังแหน่จักจักท่อน
ลองลองให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวหนึ่งนะ
ลองเลยไม่
บ๊ายบาย
ลองให้ฟังหน่อย
พอจ้า
ยังยัง
พอมากพอมาก
แล้วยัง ยังอ่ะอ่ะอาจจะยังอาจจะยังอาจจะยัง
ลองฟังเริ่ม
เอ้ยโอ้ยังยังเออจริงละ
ที่พบชาติพาเขาจากกันไปแต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลาย
อุ้ย ผู้ใดตบดาบวะ
ทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องใน
มีหลังกล้องมีน้อยใจนะคะหลังกล้องมีน้อยใจ
ใจ
ฉันเคยฟังแต่ในยูทูบแบบ
ตัวพอมากค่ะ
ได้ฟังตัวจริงแล้ว
อันนี้เรียนเรียนอยู่มไหนคะ
แต่งแต่งแต่ง
มสี่
เอา
มสี่
มสี่เอาตอนไปแข่งชิงสายอยู่มสามบ่
มสองค่ะมสองกำลังขึ้นม
เอามสองปาดมสอง
สองปีแล้ว
มสองได้แชมป์อันนั้นก่อถ้วยพระราชทานบ่
เนี่ยค่ะว่าแม่อย่าลืมเลยค่ะซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดมาเบิ่งน้องแตงโมด้วยจ้ะ
นี่นี่ก็แตงโม
โนค่ะอันนี้แตงลาน
เป็นเป็นคนบุรีรัมย์เลยแมันบ่
อ๋อเป็นคนสุรินทร์
อ๋อเป็นคนโอ้สุดทางสุรินทร์อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้วเสียเขาแนวไหนดิโอ้ย
อ๋อเขาที่หายแล้วเนี่ย
มามานอนมานอนหนีบอก
ไปบ้านใหญ่ไหม
ลืมน้องเนี่ย
นอนที่ไหนอ่ะรีสอร์ทบอก
ค่ะ
ค่ะเออเออเออค่ะค่ะค่ะ
น้องแตงไทย
ยังเนาะมาก็ไปเกาะ
มากับคุณครูค่ะ
อ๋อแผลเป็นอะไรมาเนี่ย
รถชนค่ะ
รถชนผู้ใดล่ะมาชนเนาะ
เล็กน้อยค่ะเด็กน้อย
จางมาชนดาราข่อย
น้องแตงไทย
แตงโม
เอาเหรอ
โอ้ยดีใจอ่ะได้ฟังเสียงสดๆแล้วฟังแต่ใน YouTube ย่ำไรก็ได้อ่า
แม่นบอ
วันนี้ไม่สบาย
วันนี้ไม่สบายพรุ่งนี้ก็ไม่สบายเอาพรุ่งนี้หายไหม
อ่าหายแหละ
ขนาดบอสบายยังหลองมวน
แมนยอดเลย
เดี๋ยวพี่จะมาถ่ายอีกตอนแต่งตัว
มีมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแมนบอ
มีเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ค่ะมีสะพาย
อืมแต่เมื่อมาเพลงบางหันนั่นล่ะ
พี่เบสถ่ายเวทีได้ไหม
ไม่ได้
ถ่ายไม่ได้
คลิปนี้ก็ซีมี่ดีดๆห้าๆหน่อยนะครับผมนี่ฝากน้องแตงโมด้วยอุ้ย
มีช่อง YouTube หรือยัง
เฟซ อยากให้น้องรับแอดจังเลยวะ
รับได้ไหม
น้องอยากให้น้องแตงโมรับแอดผีจังเลยวะ
ฟันสูงเนาะ
ว่าจังไหนมันจะสิรับ
ถ้าไปแข่งอีกสักปีปะอาจจะยังเนาะ
ขอบคุณ
ปวดแขนแล้วปิดคลิปให้หน่อยมิว
ตอนนี้เราค่ะเวลาสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเค
เอาดีๆวันนี้ขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
พ่อฮากทม
พอหากทมนำด้วยค่ะ ที่มอบเงินให้หนูหนึ่งหมื่นบาทค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกวันนี้ก็ยังขอบคุณพี่ๆทุกๆคนค่ะพี่ๆทุกทุกคนที่อยู่เบื้องหลังที่คอยสนับสนุนและก็เอ็นดูอีหนูค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้า
แตงโมบายบายกล้องหน่อยจ้าบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับกลุ่มปิดเล้าขนาดแบบร้องแบบเอ่อเสียงเป็นหวัดเป็นไอได้เนี่ยก็ยังมวนนะครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ค่ะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์มือเด็กกับซีบีแบบดีดๆแน่ผ่อนคลายเครียดครับผมบ๊ายบาย